สวัสดีค่ะ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเรขาคณิตกันนะคะ หรือว่า geometric mean นะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์จะเป็นตัวอักษร G ใหญ่ แล้วก็ M ใหญ่ GM หน้าตาแบบนี้นะ เรียกว่าค่าเฉลี่ยเรขาคณิตนั่นเอง โดยวิธีการทำเนี่ย มันก็จะทำโดยการหารากที่ n ของผลคูณของข้อมูลทั้งหมดนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ากลางตัวนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมเพราะว่ามันคิดคำนวณยาก แต่ว่าจะใช้เป็นค่ากลางเนี่ยเหมาะสำหรับข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีลักษณะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือลักษณะคล้ายๆกับลำดับเรขาคณิตนั่นเอง เช่น 1 ไป 2 2 ไป 4 4 ไป 8 8 ไป 16 นี่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพิ่มขึ้นสูงๆอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นหน้าตาแบบนี้เขาก็จะใช้เป็นลักษณะของค่าเฉลี่ยเรขาคณิต อะไรบ้างที่เป็นพวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็เช่นอัตราการเพิ่มของแบคทีเรีย หรือว่าอัตราดอกเบี้ยทบต้น ลักษณะนี้เป็นต้นนะคะ สูตรในการหาก็คือค่าเฉลี่ยเรขาคณิต GM ตัวนี้ก็จะเท่ากับรากที่ n รากที่ n นะของข้อมูลทุกตัวเอามาคูณกัน ถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ยอยู่ในรูปที่เขียนยุ่งยากมากเนี่ยเขาก็จะเขียนใส่ล็อกเข้าไปช่วยในการหาค่าได้ โดยใช้สูตรดังนี้เป็นล็อกของค่าเฉลี่ยเรขาคณิตเท่ากับ 1 ส่วน n คูณด้วยซิกมา log x นั่นเองนะคะลองดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าข้อมูลชุด 1 ประกอบด้วย 1 6 32 แล้วก็ 108 มีข้อมูลเพียง 4 ตัวเอง แต่ว่าสังเกตไหมว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก 1 ไป 6 6 ไป 32 แล้วก็ 32 ไปที่ 108 เพราะฉะนั้น n ของเรามีค่าเท่ากับ 4 นะคะ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิตของเราก็จะเป็น GM ตัวนี้จะได้จากรากที่ 4 ของข้อมูลทั้งหมดคูณกัน น้ำก็จะเป็น 1 คูณ 6 คูณ 32 แล้วก็คูณด้วย 108 นักเรียนก็สามารถที่จะถอดรากได้ หาผลคูณแล้วก็ถอดรากออกมานะ โดยอาจจะแยกตัวประกอบก่อนก็ได้นะคะ ลองทำดูมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ 4 คูณด้วย square รากที่ 4 ของ 1 คูณกับ 2 คูณ 3 นี่ 6 นะ แล้วก็ 32 คือ 2 กำลัง 5 2 กำลัง 2 คูณด้วย 3 กำลัง 3 เสร็จเรียบร้อยเราถอดรากนะคะ ถอดรากก็จะเห็นว่า 2 มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย 5 6 7 8 มี 8 ตัว 3 มีทั้งหมด 3 1 3 ตัว แล้วก็อีก 1 ตัวเป็น 4 ตัว เพราะฉะนั้นถอดรากที่ 4 เนี่ย ก็จะดึง 2 ออกมาได้ 2 ตัว 2 กำลัง 2 คูณกับ 3 กำลัง 1 เพราะฉะนั้นอันนี้เราถอดรากออกมาได้เป็น 12 ค่าเฉลี่ยเรขาคณิตของข้อนี้ก็จะเป็น 12 นั่นเอง ต่อไปถ้าเกิดว่าข้อมูลแจกแจงมาทีละค่า ก็มีลักษณะเดียวกันนะคะ แจกแจงมาทีละค่าก็แปลว่าอะไร แปลว่า x 1นี้ทั้งหมดอยู่ที่ความถี่ f1 ก็คือมีอยู่ f1 ตัว x 2มีอยู่ที่ f 2ตัวประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้การยกกำลังแทนการคูณกันไปถึง f ตัวนะ โดยที่ลักษณะก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดมีเท่าไหร่ 10 อันนี้ 5 3 2 อันนี้ 20 แสดงว่า n เท่ากับ 20 แปลว่าถ้านักเรียนจะหาค่าเฉลี่ยเรขาคณิตของเรา ข้อนี้เราต้องหาถึงรากที่ 20 รากที่ 20 ของข้อมูลทุกตัว มาคูณกัน 2 มีอยู่ 4 ตัวก็เลยกลายเป็น 2กำลัง 4 คูณด้วย 15 มีอยู่ 5 ตัว ก็เขียนในรูปของ 15กำลัง 5 นั่นเอง 20กำลัง 6 แล้วก็ 35กำลัง 3 รวมไปถึง 40กำลัง 2 นะคะ นักเรียนอาจจะลองหาค่าออกมานะคะ รากที่ 20เหรอ ก็เป็น 20 จาก square root ของถอดได้บ้างไหมเนี่ย ก็จะเป็น 2กำลัง 4 คูณด้วย 3กำลัง 5 คูณ 5กำลัง 5 3 5 15 นะ แล้วก็ 20 20 เกิดจาก 20 เกิดจากเท่าไหร่คะ 4 5 20 ก็เป็น 2กำลัง 2กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 6 เป็น 2กำลัง 12 คูณด้วย 5กำลัง 6 35 เกิดจาก 5กำลัง 3 คูณ 7กำลัง 3 40 เกิดจาก 2กำลัง 6 คูณด้วย 5กำลัง 2 นะคะ รวมได้ไหมมันจะมีเลขยกกำลังอะไรบ้าง ก็เป็นรากที่ 20 ของ นี่รากที่ 20 นะ 2 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง 4 กับ 6 เป็น 10 10 กับ 12 เป็น 22 2 ยกกำลัง 22 แล้วก็ 3กำลัง 5 5กำลังเท่าไหร่คะ นี่กำลัง 5กำลัง 6 เป็น 11 11 กับอีก 5 11 กับอีก 5 เป็น 16 นะ มันก็จะเป็น 5กำลัง 16 แล้วก็ 7กำลัง 3 เพราะฉะนั้นเราถอดรากได้แค่เท่าไหร่คะ ได้แค่ 2 ตัวเดียว ออกมาได้เป็น 2 คูณด้วยรากที่ 20 ของ ข้างในครูไม่คูณใหม่แล้วนะ มันก็จะเป็น 2กำลัง 2 คูณ 3กำลัง 5 คูณ 5กำลัง 16 แล้วก็คูณ 7กำลัง 3 นั่นเอง ง่ายไหม?